สวัสดีค่ะ ทักษิณประณามผู้ก่อเหตุที่หนองบัวลำภู เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจหลายๆคนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับกรณีที่มีคนร้ายที่เป็นอดีตตำรวจกราดยิงในศูนย์เด็กเล็กแห่งหนึ่ง ในอบต.นากลาง ตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู และคนอื่นในระหว่างทางกลับบ้าน จนมีผู้เสียชีวิตกว่า 38 ราย ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหลายคนต่างออกมาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของคนร้าย ล่าสุด ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยได้ออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้ โดยทักษิณขอประณามความโหดเหี้ยมของคนร้าย และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งถึงครอบครัวผู้สูญเสีย โดยระบุว่าเหตุการณ์กราดยิงที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจังหวัดหนองบัวลำภู จนมีผู้เสียชีวิต 38 คน ถือเป็นความเศร้าสลดที่ไม่น่าเกิดขึ้นในประเทศของเรา ผมขอประณามความโหดเหี้ยมของผู้กระทำ นอกจากนี้ทักษิณยังได้ทวีตข้อความวอนให้ทางรัฐบาลเร่งปราบปรามปัญหายาเสพติด เพราะว่าพวกเราสูญเสียมามากแล้ว โดยระบุว่าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้สูญเสีย และขอร้องให้รัฐบาลได้เร่งปราบปรามยาเสพติด โดยเฉพาะยาบ้าอย่างจริงจังเถิด เพราะเราสูญเสียมามากเกินพอแล้ว ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมาย หลายคนรู้เรื่องเหตุการณ์นี้แล้วก็นึกถึงสมัยที่ทักษิณยังเป็นนายก คอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะว่า เหตุการณ์นี้ทำให้นึกถึงสมัยคุณทักษิณมาก แม้ว่าการปราบปรามจะโหดไปหน่อย แต่ช่วงนั้นข่าวยาเสพติดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด บางวิธีที่สากลทำกัน เช่น ผู้เสพเท่ากับผู้ป่วย มันไม่ได้ใช้ได้ทุกประเทศ โดยเฉพาะไทย คิดถึงท่าน ก่อนหน้านั้นยาบ้าลุกลามอาละวาดหนักคล้ายๆตอนนี้ พอท่านเป็นนายก กฎหมายมันทำได้จริง ปราบปรามจริงจัง จากเด็กนักเรียนติดยางอมแงมก็หมดไป และตอนนี้มันกลับมาอีกครั้ง และหนักกว่าเดิม ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ